ค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพอกันอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้กับมื้อฝนตก ตกอยู่เบิดมื้อมื้อนี้ เบิ่งพี่น้องงามบ่ดอกไม้ข่อย ดอกไม้ค่อยงามบ่ อันตกอยู่เบิดมื้อพี่น้องมื้อนี้พ่อน้องเจสสิก้าเราก็ไปขายของอยู่ดอกมื้อนี้นะ เราไปขายของอยู่แต่ว่าเรามาไวนะ เราไปขายเราไปอันมือไอเขาพยากรณ์อากาศนะนะพี่น้องว่าฝนจะตกเนาะ ฝนจะตกอันเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์อีหยังก็ว่ากันไปเนาะแต่ว่า อันแล้วว่าอันตอนหัวค่ำแล้วว่าฝนสิตกให้จังไดล่ะคือสุพรรณเพิ่นว่าเพิ่นมาถามข่อยนะเขาก็เลยว่าเฮ็ดจังซี่เขาว่าจังซี่ แต่อันถ้าเธอตื่นเช้าขึ้นมาเธอก็ตื่นปกตินั่นล่ะอันตื่นตีสี่นี่นะเพิ่นว่าเขาว่าเออตื่นตีสี่นั่นล่ะ พอเธอตื่นแล้วเธอก็ไปเบิ่งทางนอกว่ามันฝนตกบ่ข่อยว่า คันมันมันบ่ตกเธอก็ไปคันมันมันตกเธอก็บ่ต้องไปเพราะว่าเพราะว่านั่นคืออัน พยากรณ์อากาศอยู่นี่นั่นคือเขาก็ ว่าตกก็บ่ตกจังซี่นะพี่น้องว่าบ่ตกก็ตกจังซี่นะ พอดีมันบ่ได้ตกช่วงเช้าพอดีพี่น้องช่วงเช้าประมาณ อันไปฮอดเกือบสิบโมงอะนะ ก็พอดีได้ขายน้อยหนึงว่าซั่นซะ กำขี้ดีกว่ากันตดว่าซั่นซะ <laughs> ก็ได้ขายน้อยหนึงเนาะก็ได้ขายไปน้อยหนึงแล้วก็ได้ซื้อไปน้อยหนึงก็ พอได้ค่ากับข้าวว่าซั่นซะได้ประมาณ ประมาณบักร้อยหนึงอยู่นี่ ล่ะ
Are there any wet wipes in there, guys?
Yes in a cupboard.
Can I have a pack, please?
ก็ได้ไปอยู่พี่น้องวันนี้ห่างๆได้กลับมาไวเนาะ กลับมาประมาณบ่ายโมงนี่ล่ะคือบ่ายโมงสามสิขน ของเก็บของแล้วก็สิบ่ายโมงกลับมาฮอดเรือน อันนี้คือเป็นทรงเขียวๆเหรอฮะ อันมันฝรั่งมื้อนี้มีท่านผู้ชมถ้าบอกบอกข่อยวาจั่งซี้เนาะพี่น้องว่า เฮ็ดทอดมันฝรั่ง อันให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่าแบบมันฝรั่งสดๆจังซี่นะพี่น้องข่อยก็เลยสิมาเฮ็ดให้เบิ่งพี่น้องมื้อนี้ใจดีเป็นพิเศษ <laughs> พอดีมีมันฝรั่งเหลือเนาะเขาซื้อมาแต่โดนแล้วล่ะมันเบิด expire แล้วบ่เบิ่งมัน expire date เท่าไหร่ expire date August September ยี่สิบสอง August มื้อมื้อนี้วันที่ยี่สิบ อ่ายี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนี่ล่ะพี่น้อง เบิดอายุมาเจ็ดหกเจ็ดมื้อนี่ล่ะคือ เออบ่เป็นหยังดอก ว่าแต่มันบ่เขียวเนาะมันฝรั่งจังซี่คันมันเขียวนี่กินบ่ได้เด้พี่น้อง
I take this outside
คันมันเขียวแหม คันมันเขียวเบิดจังซี่นะพี่น้องเขียวเบิดนี่มันมันกินบ่ได้ เนี่ยตัวนี้มันเริ่มเขียวแล้วเห็นบ่ แต่ว่าข้อยสิบ่เอาดอกหน่วยนี่ แต่ว่าคันออกฮากน่ะบ่เป็นหยังถ้ามันถ้ามันเขียวนี่มันสิ มันสิมีสารอีหยังดอกพ่อนี่เจสสิก้าว่าเราเราบ่ให้กินน่ะนะ เนาะ สิมาอันดับแรกก็มาปอกพี่น้อง มามาเบิ่งการปอกของเรา <laughs> คลิปนี้สิยาวแน่อยู่จักเด้อจักหน่อยเด้อพี่น้อง เมื่อวานนี่ก็เฮ็ดกับข้าว เฮ็ดไปเฮ็ดมาไป stop วิดีโอไว้ stop วิดีโอไว้ผัดบ่มาสอันมาสตาร์ทบัดนี้ ก็เลยขาดตอนเลยเห็นบ่เมื่อวานนี่ลาบปลา บ่เห็นตอนลาบปลาเลย แต่อยากหัว มื้ออื่นข้อยก็สิไปขายยอกในมื้ออื่นเนี่ย ฝนก็ตกเห็นบ่มื้อนี้อัน เป็นกำลังใจให้สุผู้สุคนเด้อพี่น้องสำหรับคนที่กำลังเจอปัญหาอยู่ตอนนี้ เพราะว่าน้ำท่วม ฝนตกน้ำท่วมหยังก็แล้วแต่ล่ะพี่น้อง เฮาก็ปอกเปลือกมันออกละ เดี๋ยวข้อยสิปอกเปลือกแล้วเดี๋ยวข้อยจะจังสิพา มาหั่นพี่น้องเดี๋ยวมันสิโดนอีกล่ะ เดี๋ยวอีกหน่วยหนึ่งก่อน ปอกเปลือกไป ตะกี้ข่อยปอกแล้วข่อยก็หั่นแล้วข่อยเอาไปทอดเลย มันบ่แซ่บพี่น้อง มันเป็นแข็งๆด้านๆน่ะนะ เดี๋ยวข่อยสิไปต้มจักห้าหกนาทีให้มัน พอพอไก่สิสุกกันนะเดี๋ยวจังสิไปทอด เดี๋ยวจะมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปพี่น้องตอนนี้ก็ปอกให้มันเบิดซะก่อน
Something to eat.
In the bin.
Yeah, Jessica, I'll put you in the bin actually.
แมทธิวเจสสิก้าจะ make บราวนี่นะวันนี้
Brownie.
You can do your work or whatever.
กินไหมบราวนี่ มัน expire หรือยังดูหน่อยสิลูก
Jessica's expired.
Expire หรือเปล่า
Jessica has, yeah.
ซื้อมาตั้งนานแล้วไม่ได้มีเวลากิน
seventeenth of August.
August seventeen มันเลย August มาแล้วเนี่ย มันจะ September แล้วเนี่ย
Is if it's not moldy, you can eat it.
Uh, but it doesn't look
Moldy หรือเปล่าลูกอย่ากินนะถ้ามัน moldy
Not fair. Doesn't no one eats something that's expired. If it says it's expired, it's expired.
ก็แม่ไม่ได้กินไม่มีเวลา กิน
There's nothing to eat.
ไม่ eat แม่นี่มา
Matthew, just do your work and I'll make brownies
เจสสิก้า sometimes she hide something.
I haven't hid anything, I'm pretty sure.
You sure?
Yeah, I ate everything that I hid.
แม่มีแม่แม่มีอันนี้กินไหม แม่มีอันนี้กินไหมทิวตี้
Where?
เนี่ยอร่อยนะ อย่ากินหมดนะ
I mean, my cookies disappeared, but I bet that was Daddy.
เออเดี๋ยวเดียว
Oh, I saw Daddy.
Yeah.
แม่เห็นแต่ที่กินอยู่คนเดียว
You could have a hot chocolate.
Yeah.
Make it yourself.
Friend did.
I can't be bothered, I'm busy.
รีบทำ ปอกแล้วก็ไปล้างพี่น้องล้างแล้วเอามาหั่นบัดเนี่ย หั่นจังไดบ่ หั่นแล้วแต่มักนะ หั่นมักผู้ใดมักอัน อันหน่อยกะ กะเฮ็ดอันหน่อยนะพี่น้องหมายถึงว่าอันตอนหน่อยนะนะ ผู้ใดมากินแบบบางแบบหนากะเฮ็ดเอานะแต่แมทธิวมักแบบหนา เวลากินแล้วมันจัง มันจังบ่มันจังบ่กรอบนะพี่น้องมันจัง มันจังเป็นตอนว่าซั่นซะมันจังเป็นตอนเป็นชิ้น ของแมทธิวก็สิเฮ็ดประมาณนี้ล่ะพี่น้อง แล้วแต่ว่าซั่นซะ แล้วแต่ว่ามันตอนน้อยตอนใหญ่ก็มักจั่งใดก็เฮ็ดเอานะพี่น้อง ตอนนี้ใหญ่จังซี่ตำร้านเฟรนช์ฟรายเขาสิ fish and chips เขาสิเฮ็ดตอนใหญ่ๆจังซี่พี่น้อง กินเต็มคำเนาะนุ่มอร่อยว่าซั่นซะ ก็หั่นไปพี่น้อง หั่นจนแล้วพุ่นล่ะ ดวงข่อยนั่นพอเฮ็ดได้พี่น้องบ่ได้เก่งเด้อบอกไว้ก่อน พอเฮ็ดได้พอเฮ็ดได้กิน <laughs> บ่ professional ว่าซั่นซะ พอได้จังซี่นะ เฮ็ดพอกินได้ว่าซั่นซะพี่น้อง <laughs> เฮ็ดพอกินได้กินกินจะกินได้บ่หรือบ่กินได้ก็ต้องกินว่าซั่นซะ มันสิบ่หลายโพดบ่ล่ะ ไปขายบ่หลายแต่ละ แค่นี้ก็หลายแล้วเบิ่งพี่น้อง <laughs> ก็หั่นบักหลายหนึ่ง เอาไปทอดมื้ออื่นนำก็ได้ ผู้ใดมักตอนน้อยก็หั่นตอนน้อยเด้อพี่น้องผู้ใดมักตอนหนาก็เฮ็ดตามตอนหนา แล้วแต่นะแล้วแต่มักว่าซั่นซะ เว้าแล้วก็เว้าอีก กะเอาว่าซั่นซะ เจสสิก้ามักกินตอนน้อยแมทธิวมักกินตอนใหญ่ ตอนหนานะเจสสิก้ามักกินตอนบาง บักหลายเลยเบิ่ง ก็สิเฮ็ดหลายโพดดอกไปจัก โอ้บักหลาย บักหลายบักหลาย พอละมั้งเนาะ เบิ่งเจสสิก้าแมทธิวก็สิหลายกว่าหมู่ เจสสิก้าเอาอีกหัวหนึ่งเอาอีกหัวหนึ่งพี่น้อง แมทธิวกินหลายเด้ เฮ็ดหลายก็กินบ่หมด พอละพี่น้องมันหลายละ เดี๋ยวเราก็สิไปล้างก่อนพี่น้อง ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วพี่น้อง เขาก็สิใส่น้ำตาลลงไปจักช้อน ตาลลงไปช้อนสองช้อนก็ได้ให้มันจะได้หวานอร่อย เกลือจักหน่อยพี่น้องเกลือจักหน่อย บ่ใส่เกลือก็ได้ จะใส่ตอนนั้นก็ได้พี่น้องก็ใส่ไปจักหน่อยหนึ่ง แล้วเราก็เอาเอาอันเฟรนช์ฟรายมาใส่เฟรนช์ฟรายมาใส่ ต้มไปประมาณห้าหกนาทีพี่น้อง ต้มไปประมาณหกนาที ตั้งเวลาจักหกนาที หกนาทีพี่น้องตั้งไปหกนาที น้ำมันหลายโผดไปจัก บ่ต้องให้มันสุกกันนะเรื่องของเรื่อง เพียงแต่ว่าให้มันสลด ให้มันสลดเวลาเฮาไปอันทอดมันก็สิ มันก็สิแซ่บว่าซั่นซะ เปิดไฟอีกก่อน พอปูแล้วเฮ็ดไฟให้แบบหลายแห้งนะ ต้มไปประหกหกนาทีพี่น้อง หลังที่เฮาหลังที่ หลังจากที่เฮาต้มไปประมาณห้านาทีเฮาก็มาเช็คเบิ่งพี่น้อง ประมาณนี้ล่ะประมาณห้าหกนาทีล่ะพี่น้อง แล้วอีกนาทีนาทีหนึ่ง มันก็สิได้บ่ได้สุกบ่ได้สุกอ่าจนเละนะพี่น้อง สุกประมาณห้านาที น่าสิได้แล้วนะ เอาให้มันครบหกนาทีก่อน เอาละพี่น้อง ไปสะเด็ดน้ำไป หลังจากนั้นเรามาสะเด็ดน้ำพี่น้อง ไปสะเด็ดไป สะเด็ดน้ำไป สะเด็ดน้ำพี่น้อง สะเด็ดน้ำสะเด็ดน้ำแล้วเขาก็ไปทอดเท่านั้นแหละพี่น้องบัด วันนี้ก็เทลงมันน้ำมันลงไปพี่น้องกระทะ กระทะตัวนี้ข่อยเป็นข่อยใส่เป็นเทื่อแรกพี่น้องเขาบ่ฮู้ว่าสิติดกระทะบ่ เพราะว่ากระทะอันเก่าที่ข่อยเคยใส่ก็เป็นแบบจังซี่ล่ะแต่มันก็บ่ได้ติดกระทะใส่ลงไปน้ำมันไปหลายเติบพุ่นล่ะพี่น้อง เปลืองน้ำมันแห้งว่าซั่นซะเฮ็ดทอดเฟรนช์ฟรายนี่ <laughs> ทอดเฟรนช์ฟรายนี่เปลืองน้ำมันหลาย กระทะจนน้ำมันร้อนพุ่นล่ะพี่น้อง ข่อยก็กะเอาล่ะพี่น้องค่ะมันมัน มันร้อนส่ำใดนะพี่น้องจังจังเอาใส่เนาะกะกะเอา แล้วข่อยก็สิทาทาเบิ่งว่า สิน้ำมันร้อนส่ำใดข่อยก็สิค่อย ทิ่มลงไปล่ะพี่น้องข่อยบ่ professional นะพี่น้องข่อยก็พอเฮ็ดได้ว่าซั่นซะ ข่อยลองหย่อนไปละอันหนึ่งพี่น้อง ส่งคืออยู่ ส่งคืออยู่นะคือสิบ่เป็นแตกเป็นสัตว์บ่เป็นสแตกสตาร์ข่อยดอกคือ แล้วก็ทอดไปพี่น้องทอดจนมัน จนมันสุกว่าซั่นซะพี่น้องจนว่าเฮาเฮากะว่าเฮาสิเอาเหลืองส่ำใดจังซี่นะ มีเบี้ย ล้างมือ สี่นาที สี่ ห้านาที ทอดไปเรื่อยๆพี่น้อง เออ ครับผม What do you say? โอ้แม่ทอดอันนี้อยู่แม่ไปไม่ได้เลยไปทำเองได้ไหมลูก I cannot move that because I uh, make French fry for you. ไปเองได้ไหมลูก มันสิแสบบ่แสบก็บ่ฮู้ล่ะพี่น้องเอ้ยเขาบ่ได้เฮ็ดโดนเติบแล้วเด้อันนี้นะแสบก็กินบ่แสบก็กินลางเทื่อมันก็บ่เหลืองเลยพี่น้องเพราะว่ามันลางเทื่อมันฝรั่งเฮามันก็ซื้อบ่ผิดผิดแบบ แบบเฟรนช์ฟรายก็แบบหนึ่งแบบเฮ็ด mashed potato ก็แบบหนึ่งเนาะแต่ข้อยบ่ได้เบิ่งดอกว่าข้อยเอาข้อยเอาแบบอ่าแบบเฮ็ดเฟรนช์ฟรายมาบ่ข้อยเอาสลากมันถิ้มล่ะพี่น้องมันสิเฮ็ดแบบ roast potato หรือแบบเอาไปอบอะนะพี่น้องหรือว่าแบบ mashed potato ไอ้มันฝรั่งบดอะนะหรือว่าแบบเฟรนช์ฟรายมันสิมีอยู่สามแบบลางเทื่อเขาก็แบบ jack potato แบบ jack potato นี่เข้าไปใส่ไมโครเวฟอะนะพี่น้องแต่ข้อยบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อดอกมีแต่แม่ย่าเลาเฮ็ด jack potato เนาะเอาไอ้ผ่าออกแล้วก็เอาข้างในมันใส่ใส่เนยนะพี่น้องส่วนมากเขาสิกินแต่ข้าวซะมากกว่ามันทรงคือบ่เหลืองล่ะพี่น้องมันคือบ่เหลืองล่ะมันคือไหม้ล่ะเนี่ยเฮ้อแล้วมันไฟแห้งโพดบ่เอาไฟลงก่อนหน้าจักหน่อยมันสิไหม้ก่อนสุกได้เนี่ยสเลเกตเอาเลเกตแบบอันอัน automatic พี่น้องแบบสัมผัส แบบสัมผัสเวลามือเข้าไปถือมันก็ดับโลดเด้ตะนายยังวะโอ้ยมันก็เป็นจังซี่ล่ะพี่น้องมันก็บ่เหลืองมันก็ดำอ่ำๆแนวนี้ล่ะบาดหืมแม่ทิวเฟรนช์ฟรายแม่ทำไมมันเป็นแร่อ่ำๆอย่างนี้ล่ะลูกอุตส่าห์เทสโซ่มันคือแหล่แนวนี้ล่ะพี่น้องหืมเป็นแนวนี้ล่ะไฟแห้งโพดมันคือจังไดโอ้ยเนาะสูบ่ professional เลย แหล่บ่พี่น้อง <laughs> เฮียอีกต่างหากเออเฮียอะไรเฮียดีบ่ฮู้บ่ว่าคนเฮ็ดโซ่มันสิออกมางามๆแน่ก็บ่ไม่ได้เรื่องเลยสงสัยซื้อมันฝรั่งบ่ถือลักษณะมันเด้เนี่ยหือแหล่ก็กินเนาะพี่น้องเนาะแหล่ก็กินบ่แหล่ก็กินทอดไปเรื่อยๆพี่น้องมันเป็นจังไดไฟแห้งปวดบ่หัน <laughs> เออลาดมือคอย <laughs> แม่เพียวมาชิมดูสิมันอร่อยไหมเนี่ยดูสิมันก็แซ่บอยู่เด้ล่ะพี่น้องมันก็จะได้ประมาณแซ่บอยู่เด้ล่ะเดี๋ยวก็สิให้เบิ่ง <laughs> มันก็สิได้ประมาณนี้ล่ะพี่น้องมันก็เสียนุ่มๆทั้งในมันนะแซ่บอยู่แซ่บอยู่หาว่าบาปมันแซ่บปานนี้ล่ะเอาเกลือมาซีดซะนะเบิ่งพี่น้องไปใส่เบิ่งว่ามันเป็นหน้าตาจังไดพี่น้องมันก็สิได้ประมาณพี่น้องประมาณนี้นี่ล่ะพี่น้องเฟรนช์ฟรายเนาะแบบทอดเองมันก็สิยาวโพดได้ได้บาดนี้คลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเดี๋ยวก็สิทอดไปให้มันแล้วนั่นล่ะมันก็สิออกมาประมาณนี้ล่ะพี่น้องผู้ใดมากรอบก็เฮ็ดอันน้อยๆแล้วก็ทอดไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆให้มันกรอบให้มันเคี่ยวค่ะให้มันกรอบๆแล้วแต่มักแต่ข่อยมันอันบ้านข่อยน่ะมักบ่ได้มักกรอบนะมักแบบจังซี่ล่ะคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเจอกันคลิปหน้ามีอันดีๆสวยๆงามๆสิมาบอกให้ฟังเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ